إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์ โอ้พี่น้องผู้ร่วมจุมอะห์ ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ และก็เป็นผู้ที่มีเกียรติทั้งหลาย ก่อนอื่นมาเถิด เราเป็นบ่าว นะมาเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่มีความยำเกรงอย่างแท้จริง โดยการกระทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ และห่างไกล ในสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม และก็อย่าได้ตายกลับไปหาพระองค์ นอกเสียจากว่าเรานั้นจะเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่สมบูรณ์ ดังที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ว่า ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตักุลลอฮะฮักกะตุกาติฮิ วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงยำเกรงต่อพระองค์อย่างจริงจัง เป็นการยำเกรงที่แท้จริง และอย่าได้กลับไปหาอัลลอฮ์ นอกจากว่าพวกท่านทั้งหลายนั้นจะเป็นผู้ศรัทธาที่สมบูรณ์ โอ้พี่น้องที่รักศรัทธาทั้งหลาย แน่นอนอย่างยิ่ง ก่อนหน้าที่อิสลามจะมาถึงพวกเรานั้นน่ะ มนุษย์โลกทั้งหลายนั้นอยู่ในความมืด อยู่ในความอัลญะฮัลและอยู่ในความป่าเถื่อน และก็ได้ทิ้งอัตเตาฮีด ได้ทิ้ง การกราบไหว้ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งเป็นศาสนาของ พ่อของพวกเขา คือท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม จึงกลับไป ยึดติดกับรูปปั้น ไปกราบไหว้กับก้อนหิน และก็รูปปั้นทั้งหลาย และในเมื่อพวกเขา ถ้าหากว่าไม่มีรูปปั้นหรือว่าไม่มีก้อนหินนั้นน่ะ ก็เอาทรายนะรวบรวมกองทราย แล้วก็พยายามปั้นเป็นรูปปั้นและพวกเขาก็ตะวาฟกับกองทรายอันนั้น และบ้างกอบีละห์ก็ ปั้นรูปปั้นมามากับเม็ดอินทผลัม บางคนปั้นรูปปั้นของพวกเขา ด้วยกับเม็ดอินทผลัมอันเนื่องมาจากหารูปปั้นไม่ได้ ในบางครั้งนั้นน่ะ แต่ เวลาที่พวกเขาหิว ไม่มีอะไรจะกินนั่นน่ะจึงกินเม็ดอินทผลัมเหล่านั้นแล้วก็บอกว่าพวกเขาทั้งหลายนั้นกินพระเจ้าของพวกเขาไปแล้ว นั่นคือ สภาพของยุคญาฮิลียะห์ก่อนที่อิสลามจะมามีแต่ความมืดมน และมีแต่ความอาธรรมมีแต่ความซุลม และมีแต่การอาซอบียะห์ การ ฝักใฝ่นะหรือว่าการ รักแต่พวกพ้องอย่างเดียว แบ่งพรรคแบ่งพวก และเป็นกลุ่มชนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่เป็น โดยเฉพาะอาหรับที่อยู่ในญะซีเราะตุลอาระบียะห์อยู่ในคาบสมุทรอาหรับเหล่านั้น เป็นคนที่โง่เขลา อ่านหนังสือไม่ออกและก็เขียนไม่เป็น และเป็นกลุ่มชนที่รุอาอุชาต เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเท่านั้นเองนั่นคืออาชีพหลักๆนั่นน่ะและก็เป็นฮุฟาตุนอุรอ เสื้อผ้าก็ไม่มีจะใส่ในบางคน บางคนก็รองเท้าก็ไม่มีจะใส่ นั่นก็คือเป็นกลุ่มชนที่ตกต่ำที่สุด อาหรับในอดีตนั้น เป็นกลุ่มชนที่ตกต่ำที่สุดแล้ว และก็ไม่มีอย่างแน่นอนเกียรติณที่บรรดาชั้นฟ้าทั้งหลาย แต่ในเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต้องการที่จะให้ความเมตตาแก่ประชาชาติ ต้องการที่จะให้ความดีให้แก่โลกนี้ ให้กับมนุษย์ทุกคนในโลกนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงประทานอัลอิสลาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้ประทานศาสนาที่ล้ำเลิศที่สุด และประทาน ในอัลวาซิตะห์และอัลรอซูล ศาสนทูตแห่งมลาอิกะห์นั่นน่ะ ผ่านศาสนทูตแห่งมลาอิกะห์ที่ดีเลิศที่สุดก็คือท่านญิบรีล และ ทรงประทานลงมาบนผืนดินที่ประเสริฐที่สุดนั่นก็คือบัยติลลาฮิลฮารอม และประทานใน ช่วงเวลาที่ประเสริฐที่สุดนั่นคือในเดือนรอมฎอน แถมยังประทานลงมาในคืนไลลาตุลกอดร ค่ำคืนที่มีเกียรติในบรรดาคืนทั้งหลาย และประทานลงมา ให้แก่อัลวะฮยูนั่นก็คือ อัฟฎอลุอัลบะชร มนุษย์ที่ดีเลิศที่สุดก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้ที่มีเกียรติที่สุดจากบรรดาอัลรอซูล ดังนั้น มนุษย์ในยุคนั้น ที่ศรัทธาต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากบรรดาอัศฮาบะห์ จากบรรดาผู้ศรัทธาในยุคนั้น ก็คือเป็นคอยรออุมมะห์ จึงเป็นประชาชาติที่ดีเลิศ พวกเขานั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงยกเกียรติ หลังจากที่พวกเขาได้เคยตกต่ำ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้พวกเขาสามัคคีกัน หลังจากที่มีการแตกแยกอย่างเดียว แตกแยกเป็นกลุ่มชนกลุ่มชนเป็นกลุ่มกลุ่ม และพวกเขาก็มีความเมตตาซึ่งกันและกันจากที่เป็นคนที่มีความโหดเหี้ยม มีคนที่มีความแข็งกระด้าง และพวกเขาก็กลายไปเป็นผู้ที่ขับเคลื่อนประชาชาติทั้งหลายเป็นผู้นำแห่งประชาชาติทั้งหลาย จากที่พวกเขาทั้งหลายนั้น เคยเป็นแค่ผู้นำแกะหรือผู้นำฝูงแกะเท่านั้นเอง และพวกเขาก็เลยกลายเป็นอิบาดะตุรเราะห์มานบะดะอิบาดะตุลเอาซานนะเป็นบ่าวแห่งอัลเราะห์มานหลังจากที่พวกเขาได้เป็นทาสของบรรดารูปปั้นรูปเจวิตทั้งหลาย โอ้พี่น้องที่รักศรัทธาทั้งหลายและนั่นแหละอัลอิสลามจึงได้เจริญเติบโต และได้แข็งเข้มแข็งในยุคของบรรดาซอฮาบะห์ และบรรดาอัตตาบิอีนเรื่อยมา ประเทศชาติหรือว่าทั่วโลกทั้งหลายก็ต่างเข้ารับอิสลาม และพวกและอิสลามก็กระจายไปกว้าง จากทิศตะวันออกถึงทิศตะวันตก และศาสนาอิสลามนี้ก็เข้าด้วยกับอัคลากอัลกุรอาน นะเข้าไปยังหลายประเทศด้วยกับมารยาทแห่งอัลกุรอาน นะผู้คนก็ต่างเข้ารับอิสลามโดยที่ไม่ต้องมาบังคับใดๆหนึ่งในนั้นก็คือในคาบนะแหลมมาลายูในจูนูบชาร์กอาเซียนะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นนะก็เข้ารับอิสลามโดยที่ไม่มีการเข็นขู่ไม่มีการ นะบังคับแต่อย่างใด และนั่นแหละโอพี่น้องที่รักศรัทธาทั้งหลาย อิสลามเจริญไปถึงโลกยุโรป เข้าไปถึง ประเทศฝรั่งเศส แถมยังข้ามแม่น้ำทะเลสาบ เมดิเตอร์เรเนียนนั่นน่ะ ลามไปถึงสเปน อิสลามนะประเทศสเปนก็เป็นประเทศอิสลามในอดีต เต็มไปด้วยกับมัสยิดทั้งหลาย แต่ ไม่นานที่ผ่านมาหลังจากนั้นอีกนั้น ผู้คนหลังๆรุ่นลูกรุ่นหลานกับละเลยศาสนา กลับทิ้งอัลอิสลาม กลับไปยุ่งกับโลกดุนยา กลับไปเปิดร้าน เหล้าร้านขายบริการอัซซินา จึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเขาตกต่ำที่สุด และให้ศัตรู มาพิชิตพวกเขา หลังจากนั้นไปได้ มัสยิดทั้งหลายในสเปนนั่นน่ะจึงกลายมาเป็นวัดมาเป็นโบสถ์ รูปปั้นก็เข้าไปในมัสยิดทั้งหลายในในยุคนั้น ได้ถึงยุคปัจจุบันก็เหมือนกันพี่น้องนั่นก็คือกลายเป็นสิ่งที่น่าเศร้า ดังนั้นศาสนาอิสลามพี่น้องที่รักศรัทธาทั้งหลายใครก็แล้วแต่ที่ยึดมั่นกับศาสนานี้อัลลอฮ์จะทรงยกเกียรติเขาให้สูงส่ง อัลอิสลามไม่ได้ดูที่เงินทอง ว่าใครที่มีเงินทองเยอะคนนั้นมีเกียรติ หรือไม่ดูที่วงตระกูล ว่าใครก็แล้วแต่ที่มีวงตระกูลดีวงตระกูลสูงคนนั้นคือคนที่มีเกียรติอิสลามไม่ได้ดูตรงนั้น ลองดูสิว่ากอรูน กานะมินกอมิมูซา มาจากกลุ่มชนของท่านนบีมูซา แต่นั่นแหละยิงยโสจองหอง และไม่ออกไม่รับ การเรียกร้องของท่านนบีมูซาดูอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ตกต่ำที่สุดแล้วก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้ เงินทองของเขา ทรัพย์สินของเขาไพร่พลของเขาช่วยอะไรเขาไม่ได้ ฟะคอซัฟนาบิฮิวะบิดาริฮิลอัรฎ์ ให้ดินยุบ นะตัวเขาเองและก็บ้านของเขาด้วย สุดท้ายก็ยุบลงไปในดินนั่นนะไม่มีใครช่วยเหลือเขาได้ เช่นเดียวกันอบูละฮับ ในยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอบูญะฮัลด้วย เคยเป็นคนที่มีเกียรติที่สุดในบรรดาเมืองมักกะฮ์ เป็นคนใหญ่คนโตเป็นซาดาตกุเรช แต่นั่นแหละไม่อีมานพี่น้องลองดูอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ไม่ยกเกียรติคนเหล่านั้น ไม่ยกเกียรติคนเหล่านั้นแถม ยังให้ตกต่ำทั้งโลกนี้และโลกหน้าและโลกหน้านั้นอัลลอฮฺกล่าวว่าตับบัตยะดาอบีละฮะบิวะตับ ความพินาศ ได้เกิดขึ้นกับอบูละฮับแล้วแล้วก็มันก็เกิดขึ้นจริง ซยัสลานารอนอัลลอฮฺกล่าวเขาจะได้รับไฟนรกเป็นที่ตอบแทน นั่นมาจากวงตระกูลของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นญาติของท่านนบีใกล้ชิดกับท่านนบีและเป็นซาดาตกุเรช คนใหญ่คนโตที่สุดในเมืองมักกะฮ์ แต่นั่นก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้ถ้าหากว่าเขาไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเช่นเดียวกันอีก ตรงกันข้ามนะบิลาลอัลรอบาห์ เป็นคนที่จนและก็เป็นทาสธรรมดา แต่นั่นแหละเป็นคนที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์เป็นคนที่กลัวต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีบอกว่า ฉันได้ยินการเสียงเดินของท่านบิลาลในสวนสวรรค์ซะแล้ว อัลลอฮฺอักบัร นั่นทาส มาจากเอธิโอเปีย มาจากเมืองฮาบะชะ ได้เข้าสวรรค์ท่านนบีได้แจ้งเช่นเดียวกันซัลมานอัลฟาริซีมาแบบยากจนมาหนีมาจากเมืองเปอร์เซีย แล้วก็มาเข้ารับอิสลามดูเขาก็กลายเป็น วีรบุรุษแห่งอัลอิสลาม ซัลมานุมินนาท่านนบีบอกว่าซัลมานนั้นเป็นพี่น้องของฉัน อัลลอฮ์นั่นคือคนที่มีเกียรติในอัลอิสลามในอดีต ดังนั้นโอพี่น้องที่รักศรัทธาทั้งหลาย จงยึดมั่นกับอัลอิสลามและจงภูมิใจกับอัลอิสลามและนั่นแหละคือหนทางแห่งอำนาจหนทางที่จะอัลลอฮ์ให้ประทานความบารอกะฮ์ ที่จะให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูให้ความจำเริญความดีงามมากมายแก่ให้แก่พวกเราในประชาชาติอันนี้บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวะซิกริลฮะกีมอะกูลุมาตัสมะอูนวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุม ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أستغفر.
أستغفر الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد โอ้พี่น้องที่รักศรัทธาทั้งหลาย ใครก็แล้วแต่ที่ให้ชีวิตของเขาทั้งหมดเดินตามอัลอิสลาม นั่นคือหนทางแห่งความบารอกะฮ์ หนทางที่จะให้อัลลอฮ์ให้ความดีงามมากมายทั้งฟากฟ้าและก็แผ่นดิน ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวโดยรวม บอกว่าวะลาอันนะอะฮลัลกุรออามานู วัตตะกอ ละฟะตะฮนาอะลัยฮิมบะเราะกาติมินัสสมาอิวัลอัรฎ์ และถ้าหากกลุ่มชนเมือง กลุ่มชนเมืองหนึ่งกลุ่มชนเมืองใด ที่ได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และก็ได้อีมาน และได้ยำเกรงต่อพระองค์ แน่นอนเราจะเปิดความบารอกะฮ์ให้แก่พวกเขาเหล่านั้นทั้งในฟากฟ้าทั้งหลายและก็แผ่นดิน อัลลอฮ์จะเปิดความบารอกะฮ์ให้ และเช่นเดียวกันที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวแก่บรรดาชาวอะห์ลุลกิตาบ ชาวพวกยะฮูดและก็พวกนอซารอ พระองค์ได้ทรงตรัสว่าวะลาอันนะฮุมอะกามุตเตารอตวัลอินญีลและถ้าว่าเขาปฏิบัติตามคัมภีร์ไบเบิลคัมภีร์เตารอตจริงๆแล้วนั่นนะ วะวะ ولو أن ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم และสิ่งที่ถูกประทานลงมาให้แก่พวกเขานั่นคืออัลกุรอานละอากาลูมินฟาวกิฮิมวะมินตะฮติอัรจุลิฮิมแน่นอนพวกเขาก็จะกินความดีงามพ้นทั้งบนดินของพวกเขาและก็เบื้องล่างใต้เท้าของพวกเขา นะในในบนหมายถึงริสกีอัลลอฮ์จะประทานให้จากฟากฟ้าและจากแผ่นดินให้กับพวกเขาด้วย แต่พวกเขากลับปฏิเสธ และเช่นเดียวกันอีกอัลกุรอานุลกะรีมก็คือ คัมภีร์ที่มีความบารอกะฮ์ ใครก็แล้วแต่ที่เรียนรู้อัลกุรอานและก็มันรักที่จะปฏิบัติตามอัลกุรอาน เขาก็จะมีความบารอกะฮ์ดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่า ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่ากิตาบุนอันซัลนาฮุอิลัยกะมุบารักุนลิยัดดับบารูอายาติฮิแต่จริงแล้วอัลกุรอานนี้คือคัมภีร์ที่มีความบารอกะฮ์ เราประทานลงมานั้นให้มันมีความจำเริญ นะประทานลงมานั้น มันนั้นมีความจำเริญมีความบารอกะฮ์ เพื่อที่จะให้พวกเขาทั้งหลายเรียนรู้ถึงโองการทั้งหลายของมันและก็เอาไปใช้ประโยชน์ วะลียตะซักกะรอุลุลอัลบาบ และเช่นเดียวกันอีกใครก็แล้วแต่ที่ปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เดินตาม แบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาก็จะมีความบารอกะฮ์ ดังที่บรรดาซอฮาบะห์ทั้งหลายนะและก็อัตตาบิอีนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความบารอกะฮ์ วัลลซีนะตะบะอูฮุมบิอิห์ซานอัลลอฮ์ได้กล่าวและบรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามพวกเขาด้วยดี รอฎิยัลลอฮุอันฮุมวะรอดูอันอัลลอฮ์จะทรงมีให้ความพึงพอใจให้แก่พวกเขา และเช่นเดียวกันอีกการ บริจาคในหนทางของอัลลอฮ์นะการหมั่นบริจาคด้วยกับเงินทองอัลลอฮ์ให้ความบารอกะฮ์ วะมาอันฟะกตุมมินชัยอินฟะฮุวะยุคลิฟุ ใครก็แล้วแต่ที่บริจาคสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปในหนทางของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทรงตอบแทนให้แก่เขา เช่นเดียวกันอีกการรับประทานอาหาร ด้วยกับการกล่าวบิสมิลลาห์อัลลอฮ์ก็จะให้อาหารนั้นมีความบารอกะฮ์ และเช่นเดียวกันอีกการรับประทานอาหารด้วยกับญะมาอะห์ กินรับประทานอาหารร่วมกันในจานเดียวกันในถาดเดียวกันนั่นน่ะ มีบารอกะฮ์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อัลบารอกะตุตันซิลุ อะลาวะซะติตตออามความบารอกะฮ์นั่นน่ะจะลงมาตรงกลางอาหารดังนั้นพวกท่านทั้งหลายจงกินรอบริมๆมันเถิดอย่าได้กินตรงกลางของมัน และเช่นเดียวกันอีกอัลลอฮ์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งให้ ดูดนะหรือว่า กินอาหารที่ติดอยู่กับนิ้วมือ นะแล้วก็ให้ดูดอาหาร ตามนิ้วมือที่มันติดนั่นน่ะแล้วก็กินทุกๆเม็ด ที่ตกหล่นนะแล้วก็ในอาหารอย่าให้เหลือสักเม็ดหนึ่งท่านนบีก็บอกว่าฟะอัยยุกุมลาตัดรูนะ อัยตออามิกุมุลบารอกะฮ์พวกท่านทั้งหลายก็ยังไม่รู้เลยว่า เม็ดไหนหรือว่าตรงไหนอาหารของมันที่มีความบารอกะฮ์มากที่สุด และเช่นเดียวกันอีกในเรื่องของ การรับประทานอาหารซุฮูร นะรับประทานตื่นมาตอนซุฮูรก็ตื่นมาละหมาดตะฮัจญุดในช่วงนั้นก็มีความบารอกะฮ์เวลาที่มีความบารอกะฮ์รับประทานอาหารซุฮูรก็ เป็นอาหารที่มีความบารอกะฮ์ให้ นะให้ มันรับประทานอาหารซุฮูรก่อนที่เราจะถือศีลอด และเช่นเดียวกันอีกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยังให้น้ำซัมซัมเป็นน้ำที่มีความบารอกะฮ์ น้ำซัมซัมลิมาชุริบะละ เป็นไปตามเนียด ใครดื่มน้ำซัมซัมต้องการเนียดให้มันได้รับความดีมันก็ได้รับความดีตามเนียดอันนั้น นั่นคือใครที่มีความอิคลาสและก็มีความบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์ เช่นเดียวกันอีกอัลอิสติฆฟาร การหมั่นกับเนื้อกับตัวไปหาอัลลอฮ์นั่นคือประตูแห่งความบารอกะฮ์ วะกุลตุสตัฆฟิรูร็อบบะกุมอินนะฮูกานะฆัฟฟารา และฉันได้กล่าวว่าพวกท่านทั้งหลาย คือท่านนบีนูห์ พวกท่านทั้งหลาย จงกลับเนื้อกลับตัวไปหาอัลลอฮ์เถิดแท้จริงพระองค์นั้นทรงเมตตาอย่างกรุณาทรงอภัยโทษให้ อินนะฮูกานะฆัฟฟารา แต่จริงพระองค์นั้น จะทรงให้อภัยอย่างมากอย่างมากมาย ยูรซิลิสซามาอะลัยกุมมิดรารอและพระองค์จะทรงประทาน น้ำฝนให้กับพวกท่าน ความมีชีวิตชีวาความสดชื่น วะยุมดิดุกุมบิอัมวาลิวะบะนีนและยังแถมให้กับพวกท่านซึ่งเงินทองและก็ลูกหลาน วะยะญะอัลละกุมญันนาตและให้พวกท่านทั้งหลายมีสวนอันมากมาย มีสวนต่างๆอันมากมาย วะยะญะอัลละกุมอันฮารอและให้พวกท่านทั้งหลายมีแม่น้ำ อันหลากหลาย และเช่นเดียวกันอีกอัตตัมรความลูกอินทผลัม ท่านนบีบอกว่ามีต้นไม้ต้นหนึ่งเป็นต้นไม้ที่มีความบารอกะฮ์นั่นคืออันนัคลและเช่นเดียวกันอีกเมล็ดอินทผลัมลูกอินทผลัมก็คือลูกที่มีความบารอกะฮ์นั่นแหละที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมักจะสั่งเสีย ให้ ละศีลอดด้วยกับลูกอินทผลัม และเช่นเดียวกันอีกในเรื่องของสถานที่ เมืองมักกะฮ์เมืองมะดีนะห์เป็นเมืองที่มีความบารอกะฮ์ ใครๆก็แล้วแต่ที่ไปเมืองมักกะฮ์มีและก็เมืองมะดีนะห์เขาก็พอได้รับบารอกะฮ์จากสถานที่เหล่านั้นด้วยถ้าหากว่าเขาเป็นคนดี และเช่นเดียวกันอีกคนแก่ๆที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์นั่นคือเป็นผู้ที่มีความบารอกะฮ์ท่านนบีบอกว่าอัล อัลบารอกะตมาอาคาบิริกุมความบารอกะฮ์นั้นจะอยู่กับคนแก่ๆของพวกท่าน และเช่นเดียวกันอีกการตะวักกัลต่ออัลลอฮ์นั่นคืออัลลอฮ์จะเปิดให้ซึ่งความบารอกะฮ์และความดีงามมากมาย เราอันนะกุมตะวักกะลูนะอะลัลลอฮิฮักกะตะวักกุลิฮิถ้าพวกท่านทั้งหลายตะวักกัลต่ออัลลอฮ์อย่างจริงจังนั้นน่ะ ละรอซะกะกุมแน่นอนอัลลอฮ์ก็จะให้ริสกีแก่พวกท่านเสมือนกับนะกะมายะรซุกุตฏอยรที่อัลลอฮ์ได้ให้ริสกีต่อบรรดานกทั้งหลายออกจากบ้านโดยที่ไม่มีอะไรแต่เวลากลับบ้านมานั้นเต็มท้องไปแล้ว และเช่นเดียวกันอีกพี่น้อง ความบารอกะฮ์แห่งเวลา ชีวิตของเรา ไม่ได้ดูที่อายุมากหรืออายุน้อย ชีวิตของเรา ไม่ได้ดูที่ใครที่อายุมากกว่า แต่ชีวิตที่ประเสริฐที่สุดก็คือชีวิตที่เต็มไปด้วยกับการงานหรือว่าความดี เวลาที่มีความบารอกะฮ์ ที่เขาได้ทำความดีในเวลาเหล่านั้นนั่นแหละชีวิตของเขาที่แท้จริง ลองดูท่านอบูบักรอัสซิดดีก แค่ ดำเนินคอลิฟะห์สองปีครึ่งได้ เปิดเมืองนั้นเมืองนี้และได้รวบรวมอัลกุรอานุลกะรีมและได้ทำประโยชน์ให้กับมากมายแก่อุมมะฮ์อิสลามียะห์ต่อต้านพวกบรรดาริดดะห์นะคนที่ตกศาสนาตกมุรตัดทั้งหลายให้กลับมาคืนดีกันอัลลอฮ์ความบารอกะห์ ในชีวิตในในเวลาของคอลิฟะห์อบูบักรอัสซิดดีกช่างมีบารอกะห์เสียเหลือเกินพี่น้องนั่นแค่สองปีกว่าๆและเช่นเดียวกันอีกการเรียนรู้ศาสนาในวงที่มีการสนทนา เรียนคำพูดของอัลลอฮ์และก็คำพูดของท่านรอซูลเรียนรู้และก็เรียนให้มีการรำลึกถึงอัลลอฮ์ เรียนรู้อัลกุรอานุลกะรีม นั่นแหละเป็นมัจลิสที่มีความบารอกะห์ในหะดีษุลกุดซี ที่รายงานมาบอกว่า ฮุมกอมุนลายัชกอบิฮิมจลีซุฮุมพวกเขาเหล่านั้นก็คือคนที่นั่งร่วมด้วยนั้นน่ะจะไม่มีความทุกข์เด็ดขาด เขาขอให้พวกเรา นะ ยึดมั่นกับอันอิสลามมีความภาคภูมิใจด้วยกับศาสนาอิสลามและขยันขันแข็งในการเรียนรู้ศาสนาอิสลามและเอาไปปฏิบัติด้วยและก็เอาไปดะวะห์ให้คนอื่นนั้นได้รู้จักอันอิสลามด้วยนั่นแหละจะเกิดความบารอกะฮ์จะเกิดความดีงามในชีวิตของเราอย่างมากมาย ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้พวกเรามากไปกับการศอลาวาตและก็การสลามให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งเสียในโองการที่กล่าวว่าอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาแท้จริงอัลลอฮ์และก็บรรดามะลาอิกะฮ์ของพระองค์ก็ต่างแซ่ซ้องสดุดีให้กับท่านรอซูลโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงแซ่ซ้องสดุดีจงกล่าวศอลาวาตขอดุอากล่าวพรให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มากๆ อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะซิดวะบาริกอะลานบีนามุฮัมมัด ورض الله عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اهدي شباب المسلمين واهدي نساءهم واهدهم سبل السلام واخرجهم من الظلمات إلى النور وجعلنا وإياهم من الراشدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.